วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการใช้กระเป๋าสตางค์ให้ตรงธาตุแล้วก็ใช้กระเป๋าสตางค์ยังไงให้ปังปุริเย่นะคะ มาถึงธาตุที่สองแล้วนะคะ นั่นก็คือธาตุดิน ธาตุดิน สีประจำธาตุดินก็คือสีเหลืองน้ำตาล กากี หรือ earth tone นะคะท่านที่เป็นธาตุดินก็เช็คกระเป๋าสตางค์ตัวเองในตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังสำหรับคนธาตุดินธาตุที่เป็นอริกับธาตุดินก็คือธาตุไม้นะคะ เพราะฉะนั้นคือเราไม่ควรใช้กระเป๋าสตางค์ที่เป็นสีเขียว หรือโทนสีเขียวเนาะเพราะว่ายิ่งมีธาตุไม้เยอะๆเนี่ยมันดูดแร่ธาตุของดินออกไปใช่ไหมคะเพราะนั้นคือธาตุดินมันก็จะร่อยหรอลง ดังนั้นไม่ควรใช้กระเป๋าสีเขียวเลยสำหรับคนที่เป็นธาตุดิน และเคล็ดลับสำหรับคนธาตุดินในการใช้กระเป๋าสตางค์ให้ปังปุริเย่ก็คือใช้กระเป๋าสตางค์ที่อยู่ในธาตุที่เสริมธาตุดินนะคะธาตุที่เสริมธาตุดินนั่นก็คือธาตุไฟ ค่ะธาตุไฟเนาะสีที่แทนสัญลักษณ์ของธาตุไฟก็คือสีในโทนร้อนใช่ไหมคะก็คือสีส้ม สีแดง สีม่วง สีชมพูนะคะ ยิ่งเราใช้กระเป๋าที่เป็นธาตุไฟ มันก็จะยิ่งเสริมให้ธาตุดินเนี่ยมันเพิ่มพูนนะคะ เพราะนั้นคือใช้กระเป๋าสีที่เป็นธาตุไฟจะยิ่งปังปุริเย่มากขึ้น แล้วก็ถ้าได้ไปทดลองใช้กระเป๋าตามนี้แล้วเนี่ยปังปุริเย่ยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะคะ หรือท่านใดที่อยากศึกษาในเชิงลึกด้วยตัวเองเนาะก็แนะนำหนังสือหาตัวเองให้เจอสักทีนะคะ มีอยู่ในลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่าเดี๋ยวใน ไลน์ โอ เอ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะ แล้วพบกันในธาตุถัดไปค่ะ